ดึงปากเด็ก แล้วก็เอาเข็มจิ้มทุกคนในห้องเด็กประมาณ30กว่าคน
แล้วคายทิ้งหน้าห้อง แล้วครูก็เลยทำโทษ
ทำโทษอะไร
เอาเข็มมาเจาะปาก
เจ็บไหม
เจ็บ
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ทุกคนในห้องเลย
เราถามว่าทำอะไรคุณครูบอกว่าเอาเข็มจิ้มปากเราก็ตกกระจายถามว่าเอ้าจริงเหรอโดนเรื่องอะไร หลานก็บอกว่าคุณครูถามว่าเพื่อนกินหมังฝรั่งกันในห้องแล้วไม่มีใครยอมรับว่ากินคุณครูเห็นเศษหมังฝรั่ง ก็เลยลงโทษทุกคนในห้องโดยการให้หลานนั่ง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 เรียงกันแล้วจับดึงปากเด็กแล้วก็เอาเข็มจิ้มทุกคนในห้องเด็กประมาณ30กว่าคน2คนคือครูประจำชั้น1แล้วก็อีกครูนึงน่าจะเป็นครูแบบเหมือนครูที่ร่วมสอนอะครูที่ร่วมสอนเนี่ยแหละคนจิ้มก็ตอนแรกอะผู้ปกครองเขาก็พิมพ์ฮือฮากันในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองใช่ไหมโรงเรียนก็บอกว่าให้เราอะใจเย็นๆก่อนถ้าพรุ่งนี้ผู้ปกครองจะมาก็มาได้นะแต่ว่าขอเวลา3วัน แล้วจะพาเด็กอะไปตรวจแบบถ้าผู้ปกครองไม่สบายใจอะขอเวลา3วันจะพาเด็กอะไปตรวจว่าเป็นอะไรไหมมีเชื้อติดต่อไหมแต่ขอเวลา3วันเนี่ยเราคิดว่าตอนนี้เราโพสต์ไปแล้วเราพิมพ์ออกสื่อเพราะเราอยากกดดันคุณครูให้ออกสื่อไงว่าไม่ได้ครูออกสื่อแต่เราอยากให้รู้ว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆมันมีอยู่จริงพอเราโพสต์ไปเนี่ยโรงเรียนก็เลยแบบเหมือนจะมีการแบบลงมือและเริ่มลงมือและอาจจะแบบระงับครูให้หยุดการสอนแต่ก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ได้โพสต์ลงสื่อโรงเรียนก็ยังเงียบยังนิ่งแล้วก็บอกเราว่าขอเวลาเราก็เลยเลือกที่จะโพสต์ลงสื่อ
ทางตำรวจเองนะครับก็อยู่ระหว่างติดตาม เชิญอาจารย์ทั้งสองท่านมาพบภายในวันนี้นะครับ ส่วนเด็กทั้ง 36 คนในห้องนะครับ ก็จะต้องส่งตัวไปให้แพทย์ตรวจภายในวันนี้นะครับส่งตัวไปแล้วก็จะเชิญผู้ปกครองมาสอบปากคำนะครับสอบปากคำโดยทางทีมของตำรวจเนี่ยได้ตั้งทีมงานนะครับ ไว้รอนะครับเพื่อที่ไม่ให้เสียเวลาอีกส่วนหนึ่งก็คือทางพัฒนาสังคมก็ได้เข้ามาดูนะครับมาเยียวยาและรวมถึงจะประสานสหวิชาชีพนะครับในการที่จะมาร่วมสอบปากคำเด็กตามกฎหมายต่อไปครับเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ น่าจะเป็นเรื่องของความผิดทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับซึ่งลักษณะโทษจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ก็ต้องขอดูบาดแผลก่อนนะครับแต่ในเบื้องต้นก็ดูแล้วน่าจะเป็นการใช้เข็มจิ้มที่บริเวณริมฝีปากด้านในของเด็กนะครับคงต้องให้แพทย์ตรวจดูอีกทีนึงครับ
เบื้องต้นนี่เขาให้พักการสอนไว้ก่อนหรือว่าเป็นลักษณะยังไงคะ
เห็นแจ้งว่า เรียกไปรายงานตัวที่สำนักงานเขตครับ